กราบสวัสดีครับผมอาหรั่ง เจบี ชาแนล วันนี้ ธีรวุฒิเฮ้ย อะไรอ่ะ ได้กี่บาทแล้วครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ได้เท่าไหร่แล้ววันนี้ ฮะ ไหนดูหน่อย
ไม่มีอะ
ฮะ
ไม่มีหรอก
โอ้ยธีรวุฒิ ไหนลองเรามาเปิดงานแข่งกันดูว่า มาคัดงานนะครับเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เป็นไงบ้างทุกวันนี้ต้องระบบคัดงานแล้วใช่ไหมคัดสรรงานใช่ไหม ไม่ต่ำกว่ากี่กิโลได้ไป
ยิ่งกว่าระเบิดเขมรอีก
นี่ก็ระเบิดเขมรวิ่งวิ่งไงเห็นบอกว่าอะไร
ปัด ปัดกระจุย
ปัดกระจุยล้อไหม้เลยใช่ไหม เออ ไหนลองไหนเปิดไหนเซเบอร์ไหนเปิดดิ ยังไงไหนต้องเปิดเซเบอร์แข่งกันนักหน่อยไหม
ไหน
มันเป็นยังไง เอาวางเปิดแสงสว่าง หน่อย มีระวุธกู เฮ้ยทำไมหน่อยจังเฮ้ย ทำไมมีงานไหนไหนไหนดูประเภทหน่อยทำไมน้อยจัง
มีแค่ไหนอะ
ไหนไหนประเภทดูดิ โอ้โหเหมือนเด็กใหม่เลยอ่ะท่านผู้ชมดู เนี่ยดูพี่เองดูพี่นี่เห็นไหมเนี่ยเยอะขนาดไหนเนี่ยเปิดทุกตัวยังไม่เร่งเลยเนี่ย
เจ้าก็เปิดให้หมดเลยเนี่ย
ไม่เปิดเอาลองเนี่ยบะหมี่เนี่ย เอาบะหมี่อะไรดีนะ เอามีอะไรบ้างเนี่ย เอาบะหมี่เกี๊ยวอ่ะ
หมี่เกี๊ยว
ไม่มีเกี๊ยวนะครับ เอาอันนี้ดีกว่าผมเอาอันนี้นะเอาผักอันนี้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเอาอะไร ไปรับแต่เงินสด สแกนไม่ได้แล้วปะ
ไม่ได้
เอาชิบหายแล้ว
ไม่ทำแล้วทีนี้ไม่ทำ
มีตู้ไหมวะเดี๋ยวหยุดก่อนสต็อปก่อนมีเงินสดไหม
มี
หยุดก่อนเดี๋ยวเพิ่งทำไม่ต้องทำก็ได้ปะ ผ่านแล้วกู
ไม่ได้พกเงินสด
แล้วตู้มันมีไหมแถวนี้ สรุปว่าไม่ได้กินนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีเงินสดนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับค่อยว่ากัน เงินมันมีในน้องในโทรศัพท์ไม่เป็นไรป๋า มาเปิดแข่งกันดิ
เปิดแล้วก็เด้งเลยเนี่ย
มีอาวุธ